พระเอกละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินโพสต์เดือดครับด่ามาด่ากลับไม่โกงพี่น้องเกิดอีหยังขึ้น เกิดอีหยังขึ้นล่าสุดนะครับหน้า Facebook ของละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินนะครับ ได้แคปคอมเมนต์ของ FC ท่านหนึ่งนะครับผมได้เข้ามาคอมเมนต์ น่าจะเป็นในช่องของในช่อง วาย ที เนาะในช่องของละน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับผมสิเป็นน่าจะเป็นใต้คลิปที่พระเอกละน้อยอาละเนี่ยไปหาอุ๋งอิ๋งที่บ้านวันนั้นนะครับ จะมีคนเขามาคอมเมนต์ว่าบักอาละเอาสุดมาขายให้อุ๋งอิ๋งแพงเกินบักปอบปาดคือแห้งแท้เอาไม่เด้อบักอาละเอาสุดมาขายอุ๋งอิ๋งแพงเกินบักปอบ เอาคือกล้าพิมพ์ เอาคือกล้าพิมพ์ คนพิมพ์แหมเขาอยากเห็นหน้าแท้เอาเจ้าคือกล้าว่า เจ้าไปฮู้มาได้จั่งใดละน้อยบอกว่าด่ามาด่ากลับไม่โกง แล้วอีกอย่างกูตัดสุดให้น้องฟรีๆมึงไปเอามาจากไหนว่าขายสุด โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าว่าสันครับ นี่ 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 อืมเล่นผิดคนซะแล้วนี่ เอกละน้อยมาโพดนี่ นี่ แล้วกลับมาตอบคอมเมนต์เด้พระเอกละน้อย ที่บอกว่าบักอาละเอาชุดมาขายอุ๋งอิ๋งแพงเกินบักปอบ ละน้อยมาตอบคอมเมนต์นี้เลยบอกว่า ขายพอพึ่งบ่กูให้ฟรีๆกูซื้อให้ฟรีๆเออ แล้วคนคอมเมนต์ เจ้าเบิ่งคลิปแล้ว เจ้าคือเม่นแบบนั้น เจ้าไปเอามาแต่ไสเจ้าบ่ได้เบิ่งติอ่าเจ้าบ่ได้เบิ่งติ เจ้าไปเอามาแต่ไสคือว่าเพิ่นขาย เพิ่นซื้อให้น้องฟรีๆเด้ครับละน้อยเพิ่นซื้อให้น้องฟรีๆเด้ครับ เพิ่นเอามาให้น้องเด้ครับ นี่ มาเบิ่งคอมเมนต์ก่อนก่อนที่สิบอกว่าต้นคลิปมาจากไสเออต้นคอมเมนต์มันมาจากไสคอมเมนต์มันมาจาก FC ต้นต้นต้นไหนว่าซั่น FC คนไหน ขออภัย FC คนไหน อืม เอกอภิวัตรบอกว่าเอาอีกเอาอีก นี่ คนนี้ก็ว่า เอาอีก ปายสุภาวดีบอกว่าเอาอีกหน่อย เอมี่เอมิกาบอกว่าเยี่ยมค่ะ จัดหนักๆในอาละ อืม จัดเลยอาละ จัดมันครับ จัดให้หนักๆเลยกระซื้อตัวนี้กระสืออุ้ยเป็นตาย่านแท้เบนสุประชัยบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าแฟ่แฟ่นี่ เออ เลิศเลิศเอาอีกครับ เอาอีก หนึ่งพัน หนึ่งวันพันเรื่องราว ส่งกำลังใจอาระสู้ๆเด้อ นี่ เลิศเลิศเต็มสิบไม่หักเลยจ้า อาระจัดได้หนักมาก อืม อาระสู้ๆติดตาม อีหลากับอาระมาแต่แรก อ่า ไม่มีใครคิดจะห้ามอาระสักคนเลยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ <laughs> ไม่ต้องห้ามครับ คนแบบนี้ไม่ต้องเจอแบบนี้ครับ พวกคอมเมนต์บ่แม่นว่าสักแต่จะคอมเมนต์นะครับผม ก่อนจะคอมเมนต์อะไรลงไปในโลกโซเชียลเนี่ย เราต้องคิดก่อนเด้ มันบ่แม่นว่าเอาสมองพิมพ์เด้พี่น้อง สมองมันต้องสั่งการมาที่ระบบประสาทหลายๆส่วนกว่าสิมาสิมาเป็นคำเว้ากว่าสิมาพิมพ์ลงสื่อได้ มันต้องผ่านกระบวนการคิดแล้ว แสดงว่าคนที่พิมพ์นี่คิดได้ส่ำนี้ คิดได้ส่ำนี้ อืม คนแบบนี้ต้องเจอแบบนี้ล่ะพี่ละ อืม จัดให้หนักๆ ซุ่มจอบแต่สิว่าบ่ได้หนังสือคัก เอาอีกเอาอีก ซุ่มบ่มี ซุ่มบ่มีเน็ต บ่มีสมอง คอมเมนต์ว่า คอมเมนต์เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เอาอีกอาละจัดให้หนักๆเลย พวกบ่ได้หนังสือนี่ ทำไมมันจ้องทำร้ายคนใกล้ชิดอีหล่าน้อยจัง พวกนี้จิตใจเขาทำด้วยอะไร ถึงใจร้ายใจดำอำมหิตเกินคน <coughs> คนแบบนี้เป็นจั่งใด คือไปด่าคนนั้นด่าคนนี้แท้ บ่มีการมีงานทำบ่ เบื่อหน่ายเว้ย อืม คนพวกนี้ มันเป็น มันเป็นอะไรจ้องแต่ทำร้ายอีหล่ากับคนรอบข้าง ทุกคนที่ใกล้ชิดกับอีหล่า หมดเรื่องนั้นก็มาเรื่องนี้ มันคงสิใกล้พาแล้ว สู้ๆอาละน้อย อ่า จัดมันโลดพวกนี้ มันจะบ่ได้ไปว่าผู้ใดอีก แจ้งความดำเนินคดีมัน แต่อยากหัวแต่ละมื้อ จัดให้มันหนักๆอาละ เอฟ ซี ตัวจริงของอีหล่า รักอาละทุกคน มีแต่พวกปยอนี่แหละ น้องยังไม่ได้ น้องยังไม่เคยเดือดร้อนอะไรเลย แล้วคุณมาคอมเมนต์แบบนี้เพื่ออีหยัง จัดไปอาละ พวกนี้จิตใจอยู่ในตม คิดแต่แนวบ่ดี สู้ๆครับ อืม อืม บางคนกับพร้อมบวกแห้งเด้อ แบบนี้ต้องโดนสักป้าบ แบบนี้ต้องโดนสักป้าบ เข้าให้รู้ดีกว่าจะจะกว่ารู้ดีกว่าเจ้าตัวเขาอีก จัดไปเลยค่ะ สูคือสิลงทุนเติมเน็ตมาแซะคนนั้นคนนี้ดีแท้ เอาเวลาแซะคนอื่นไปเบิ่งครอบครัวสิบ่ดีกว่านี้ติ ใช่ชุดปิดวงฤดูกาลก่อนอาระเป็นคนซื้อให้อีหล่า สวยคัก ฟังไว้ เพิ่นซื้อให้สิเอามาขายไสขายแพงไส เจ้าเป็นไผ เจ้าคือมาฮู้ เจ้าเป็นไผ ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องพิมพ์นะ ไม่รู้ไม่ต้องพิมพ์นะ พวกซุมคิดอคติคิดลบนี่ พวกนี้นี่ มีความสุขหม่องใดครับ พิมพ์มาแบบนี้แล้วมีความสุขตรงไหน ไม่เข้าใจ เอาสมองส่วนไหนคิดนี่ พวกนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่ เอฟ ซี ของน้องตัวจริงแน่ๆ บอมแมน ไม่ใช่ เอฟ ซี น้องแน่นอน เอฟ ซี น้องจะไม่ใช่ จะไม่คิดแบบนี้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนจะรักอาระมาก เนาะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนจะรักอาระมาก จริงๆ พวกปยอสมองฟอ หาข้อมูลก่อนค่อยมาด่าเขา ละน้อยเขาทำ ละน้อยเขาทำให้ชุดปีที่แล้วเขาก็ตัดให้น้อง เออ คิดและตั้งสติก่อน ติดตามให้จริง หาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนค่ะ ฟังไว้นะคะ นี่แหละคอมเมนต์กันไปในทิศทางเดียวกันเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอมเมนต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปในทิศทางเดียวกัน อ่า คอมเมนต์ส่วนใหญ่ อย่าว่าส่วนใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือผมคิดว่าอันนี้คือช่องของละน้อย ละน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับผม นี่เพื่อนก็ได้เอามาลงคือกันนะครับ เอามาลงเหมือนกันเนาะ มันจะมาจากตรงนี้นะครับ เป็นวิดีโอ วิดีโอที่ละน้อยกับเอกอภิวัตรเนาะ ที่ไปหาอุ๋งอิงมือนั่นแม่นบอครับ นี่แหละมาจากคลิปที่ว่าละน้อยกับพระเอกเอกอภิวัตรไปหาอุ๋งอิงอยู่บ้านมือนั่นนะแม่ครับ ที่น้องร้องไห้เนาะ ที่ได้เสียน้ำตากัน ที่เป็นคลิปที่ซึ้งมากๆ คลิปหนึ่งเหมือนกัน แล้วนี่มันมีคอมเมนต์หนึ่งโผล่มาบนสุดเลย ละน้อยได้ปักหมุดเอาไว้เนี่ย บักอาละ เอาชุดมาขายอุ๋งอิงแพงเกินบักปอบ จริงๆ จริง คุณเม้นแรงมากเลยนะ โอ้โห เอิ้นบัก เอิ้นนู่นนี่นั่น มันแห้งคักเด้ มันแห้งคักบ่งบอกไปถึง คนพิมพ์เนี่ย บ่งบอกไปถึงคนพิมพ์เนี่ยว่าคุณมีจิตใจที่มืดบอด คุณมีจิตใจที่มันไม่ปกติ คุณเป็นคนคิดลบ คุณเป็นคนอคติ อืม คนพวกนี้สงสัยไหมพี่น้องครับ คนพวกนี้ผมสงสัยว่าเขามีความสุขจากตรงไหน อืม คนพวกเขามาป่วนหรือพวกอคติหรือพวกแบบเนี้ย เขาทำแล้วเขามีความสุขหรอ ถ้าไม่มีทำไมยังทำอ่ะ เป็นหยังคือบ่ฮักยินดีกับคนอื่น เป็นหยังคือบ่ฮักชื่นชมคนอื่นไปจั่งซั้น เนาะ จะได้อยู่ในสังคมแบบ ได้อย่างแบบ เออ มีคุณภาพแน่ ต้องเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละพิมพ์ได้ปะเนี่ย ต้องเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละ แต่ถ้าโตแล้วเนี่ยก็ต้องโตสมองก็ต้องโตไปด้วย บ่แม่นว่าโตแต่ตัว พัฒนาความคิดด้วยนะครับผมเนาะ ถ้าอคติ ถ้านู่นนี่นั่นไม่ชอบไม่อะไรจริงๆเลื่อนผ่าน อย่าไปพิมพ์ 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 เบิ่งเผินๆสิคือเจ้าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งแต่บ่แม่น เจ้าบ่แม่น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งแน่นอน คนที่พิมพ์เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วหนีไปไกลอย่าเข้ามาใกล้น้อง อ่าหนีเข้าไปไกลๆบ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งบ่ต้องมาพิมพ์ ก่อนจะพิมพ์อะไรก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองให้มันดีๆ อ่า อ่าละแล้วก็คงสิ คงสิสูน คงสิเหลืออดเหลือทนอีหลีครับ เพิ่นก็ได้แคปออกมาโพสต์เนี่ยว่า เอ๊ะ คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหน และการใช้คำพูดที่คุณพิมพ์เข้ามาเนี่ยมัน มันไม่ใช่แบบ มันบ่แม่นคนที่เขา อืม อืม มันบ่แม่นคนปกติเขาพิมพ์กันนั่นแหมพี่น้องครับ เนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้นะฮะ เป็นกำลังใจให้ละน้อยกาฬสินธุ์นะครับผม โอ้ ทำดีมาขนาดนี้ เนาะ ไม่รู้ว่าคนอคติออกมาจากหลุมไหนรูไหนไม่รู้ อยู่ดีๆก็โผล่พรวดพราดขึ้นมาคอมเมนต์เลย เพิ่งเติมเน็ตหรือ บ้านบ่มีเน็ตบ่ บ้านอยู่หลังเขาตี หรือว่าบ้านอัน สัญญาณอันอินเทอร์เน็ตเขาบ่ฮอด หรือเพิ่งโผล่ขึ้นจากน้ำ หรือเพิ่งออกมาจากอัน เปิดฝาออกมาซั่นบ่ อ่ะโอเคครับ เป็นกำลังใจให้ละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินนะครับ เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม คิดก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไปในโซเชียล คิดก่อนที่จะพูดอะไรลงไปในโซเชียลนะครับผม เพราะว่าคำว่าโซเชียลคือที่สาธารณะนะครับผม มีทั้งโทษ มีทั้งคุณเด้อครับ การเล่นโซเชียลเนี่ย การพิมพ์กันยังเข้าไปในโซเชียลเนี่ย มีทั้งโทษทั้งคุณนะครับผม เพราะมันมีหลักฐาน มีเป็นหลักฐานอยู่ ต่อให้คุณใช้อวตารนู่นนี่นั่นมา ส่วนใหญ่เป็นอวตารแล้วผมว่า ผมสิลองเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อ ผมจะลองเข้าไปดูคนนี้กันนะ อืม แต่เขาสร้างช่องเขาสร้างนี้มาสี่เดือนแล้วนะ สร้างมาสี่เดือนที่แล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว มีหนึ่งคนติดตาม ก็แสดงว่าเป็นอวตาร อวตาร อ่ะ โอเคครับ ปล่อยผ่าน เลื่อนผ่าน อ่ะ เป็นกำลังใจให้ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ